เลขอันเนี่ยสปะสเปดอันใบอันเหงาอันอย่างอี้ปลาล้ำปลาเหลือเปาะกูบ่ซื้อละอีเฮ้ย
เลขนักอีลำเหลือปี่อันจะไปซื้อที่ไหน
ก็ไปซื้อที่ปั้นขายกับมึงแม่กาห่วยนะปะเลอะปะเต๋อ
ก็เจ้าใดก็อั้นก็อั้นและอั้นแล้วจะไปซื้อที่ไหน
ก็ซื้อเลขที่มันมาอ่านกา
หมายถึงว่าเจ้ามืออันไหนก็อั้นอั้นอั้นแล้วอั้นจะไปซื้อที่ไหน
ก็ซื้อที่ปั้นขายกับพี่เขาอู้อย่างใดน่ะ
ลูกมันต้องอู้หมูเรื่อง
มึงจะไปเป็นคนอย่างอันกูตึงบอกว่าเนี่ยเลขอันมันหนัก
และอั้นจะไปซื้อที่ไหน
เลขอันมันนัก อันก็มาซื้ออัน
อืม
อันแล้วอย่าไปซื้อที่ไหน
ก็ไปซื้อที่เลขมันมาอ่านกาก็เลขอันเนี่ยมึงจะซื้อเนี่ยอย่าง
มึงมาเข้าใจ
อันบ่ซื้อแล้วอันจะไปซื้อที่ไหน
ก็กูบอกว่า
เจ้านี้ก็อั้นเจ้านี้ก็อั้นและอั้นจะไปซื้อที่ไหน
ก็ไปซื้อที่แม่กาที่มันมาอ่านทันกาเลขที่มันมาอ่านก็มีเหรอ
คนใดก็อั้นอั้นอั้นและอั้นจะไปซื้อที่ไหนมึงว่ามึงอู้กับมันมึงอู้กับมันไป
อันกี่เลขอ๋ออันกี่เลขอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนับมาเนี่ย
อ่ะอ่านมออ่านกี่เลข
เออนับมาเนี่ยกี่เลขอ๋อ
อ่านมาอ่านกี่เลข
ก็มีเป็นร้อยเลขกว่า
อืม
แล้วอันจะไปซื้อที่ไหน
ก็ไปซื้อที่แม่กาหวย
ก็แม่ค้าคนใดก็อั้นอั้นอั้นและอั้นจะไปซื้อที่ไหน
อันมาซื้อแล้วอันจะไปซื้อที่ไหนเปิ้นบนว่าอันจะไปซื้อที่ไหน
เฮ้ย ก็ซื้อที่มันบ่อั้นกา
เออเขาไม่ได้ถามมันน่ะนะเปิ้นบนน่ะเข้าใจปะ
มันถามว่าอั้นแล้วจะไปซื้อที่ไหน
อันจะไปซื้อที่ไหน
ก็ซื้อที่มันบ่อั้นนะ
อ่ากับเปิ้นว่ามันอั้นคนนี้ก็อั้นแม่ค้านี่ก็อั้นอีแดงก็อั้นอีเกียวก็อั้น
เออ ก็แม่น
และอั้นจะไปซื้อที่ไหน
อันจะไปซื้อที่ไหน
อู้บ่ฮู้เรื่อง
มึงนี่อู้บ่หูเรื่องปี้แหมคนก็อู้บ่หูเรื่อง
อันนี้ก็อู้บ่ฮู้เรื่อง
ก็ปี้นะอู้บ่หูเรื่องก็เปิ้นบอกว่าเลย
เขามาอู้ก่อนแล้วมึงว่าอั้นอั้นอั้นเปิ้นก็บอกอั้นจะไปซื้อที่ไหนบู้บ่ฮู้เรื่อง
เอาก็ไปซื้อที่มันบ่อั้นทันกา
เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้กูเป็นอีโอเด็ตเนอะกูมาด่ามันเนอะ
อ๋อปัจจัยปัจจัย เอาอีละกัน
อั้นจะไปซื้อที่ไหน
เอาเอาใหม่
อันก็สู้งวดหน้า